อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่สิงโตคุกเข่า
สิงโตนี่เคยงาด
พี่มีพี่มีผมมีพี่มีผมคุกเข่าต่อตัวนี้เลย มาประเทศนี้ผมไม่เคยอู้ใครนอกจากคุณครับผม ไม่หนึ่งทะเบียนทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ยทะเบียนรถ
นั่นสิ ทะเบียนเทพก็อย่างนี้แหละ
โอ้โหล้อฟรี
ไม่รู้จะทำอะไรก็เลย
ต่อลูเชีย
หนูเจ็บไหม
โอ้ลูเชีย
แค่นีออนใครอะ
เป็นอะไรไหม
นีออนลูกหนูเองค่ะ
โอ้ลูเชียโอ้ไปดูลูกก่อนไปดูลูกก่อนไปดูลูกก่อน
นีออนใครอะ
เจ็บไหมโอ้
เดี๋ยวเธอดูลูก
ปล่อยเขา
โอ้ ป้าขอโทษป้าขอโทษ
ไม่เจ็บนะไม่เจ็บ
ป้าขอโทษป้าขอโทษ
ป้าแย่จริงๆเลย
โอ้ มาต่อยลูกใช่ไหม
ลองนักขวดซะ
โอ้ ขอรูปผมนะครับผม
ต้องหายนะ
อ่ะไหนๆก็ไหนๆละลูเชียมาหาอาหน่อย อาสีโตอาสีโต
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ออนใครอ่ะ
ออนลูกหนูเอง
ซื้อที่ไหนอ่ะ
ลูกผมเป็นลูกเทศน่ะอ่ะไปดูแล้วอ๋อ
เชี่ยนีออน
ไปดู ไปดูแล้ว
เชี่ยนีออน
ครับผม
ทำไมอ่ะนีออนมาทำไมหรอ
อยากได้
อยากได้
คือเนี่ย
ไอ้เชี่ยนีออน
ใช่
ลูกหนูน่าจะไปทิ้งขยะแล้วนะ
ไอ้เชี่ยนีออนเลยนะเว้ย
เป็นไงบ้าง
นีออนเมื่อกี้นีออนเลย
ไม่ได้ดูเลย
ใช่ครับผม
สังเกต
ใคร
ครับคำล่า
พี่หมิวเหรอ
ใช่ค่ะ
มาละเอาลูกไปเกียร์ละลูกหัวลูกไปเกียร์ละ
ใช่ใช่ใช่
ใครวะเนี่ย
ไป คนคนนึง
อ่ะในนั่นตัวเลยเนาะอันนี้
ล่ะ
ลูเชียครับผมพี่สีโตเป็นลูก
เขาไม่รักดีไงคะ
เขาทำอะไรคะ
เขายังไม่พอไงคะเอ้ยคำล่าเอ้ยเจ็บขอโทษขอโทษขอโทษ
อ่ะป้ามิวเนี่ยนี่ลูกผมชื่อลูเชีย
สวัสดีครับดู
แป๊บนึงนะกูขอเคลียร์ของกูก่อนกูเกมอยู่
อ๋อ
ตายแล้ว
ตายแล้ว
โอ้ no โอ้ no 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 no
คำล่าเกมยังคำล่า
ไม่เคยครับผม
เกมยัง
ไม่เคย
ฮาร์เปอร์ใช่ปะเนี่ย
เกมอะไรคะ
ติดอยู่ใน
เอาเปล่าครับหมายถึงว่าเล่นเกมไงเล่นเกมเล่นเกมมันจะเข้าร้านเกมครับ
ไม่ได้
อ๋อค่ะตามสบายนะคะ
พี่ลีโออะเกมบ่อย
ใช่ใช่
ผมไหม
โอเคครับ
ลีโอสาวเยอะผม
ไม่เป็นไรครับพอดีผมฮอตโทษทีเปิดสังกัด
พี่ลีโอเกมบ่อยค่ะ
ครับ ไม่ครับคนเรามันต้องมีเหตุผลดี
แค่เมื่อกี้หิ้วไป3นี่โอ้โหลองลั่นเลยลูกค้า
วันนี้กูยอมไปก่อน
อะไรอ่ะ
ฮะ อะไรนะ ยอมไปก่อนเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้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 
เจ๊ฟูพี่ขอโทษ
ไม่เป็นไร
โอ้คุณดูเกมคุณดูเกมสมน้ำหน้า
ใช่คุณรู้เขาเกมน่ะ
เนาะ
คุณรู้เขาเกม
เอาไปไม่เป็นคนละจะเดียวแบบปุ๊บปั๊บไปเลย
ใช่ใช่ป้าละ
ป้า เกมเดี๋ยวก็ได้คุณป้า
เดียวใจเดียว
รักเดียวใจเดียวจริงเหรอ
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะคุณนาย
ใจฟูพี่ขอโทษ
ไม่เป็นไรค่ะอันนี้ลูกหนูชื่อลูเซียส
เจ้าชู้อะไปอุ้มผู้หญิงคนอื่นอะ
จริงปะ
ให้พี่คิดไงใช่
เก็บค่ะ
โอ้โห
ก็เก็บไงคะ
เก็บทั้งเขาแล้วก็ทั้งผู้หญิงเลยค่ะ
คือมันกุ๊กกูใช่ไหมครับผมตอนนี้
อะไรนะ
มันกำลังเดือดดาลเลยใช่ไหมครับผมตอนนี้
เดือดไอ้เหี้ยโอ้นี่แม่งถ่ายรูปไปฟ้องไอ้สัตว์
มันอันนี้ผมป่านะผมไม่เกี่ยวเลยนะ
มึงเหรอ
ไม่จริงๆผมไม่
มึงเหรอ
ผมเคยขายพี่ไปอุทานหรอ
ไอ้เหี้ยคำล่ามึงเหรอไอ้สัตว์
อ่ะใจแรกใจเลยสาบานเลยครับผมไม่เคยคิดที่หาลาพี่
กูจะเอารูปนี้ให้กับใจฟูดู
เดี๋ยวโอ้ยเหี้ยกูอะไรกันเนี่ย
น้องก็น่าจะเก่ง
ใจฟูดูครับใจฟูดูนี่
โอ้โห
โอ้โห
เออ
ชัดเลย
เห็นไหมคะ
ใครถ่ายให้อะคะ
เออรู้สึก
ว่าถ่ายเองเลยเหรอ
รู้สึกว่าจะเป็นโพนี่ครับผมโพพีโอแต่พีโอ
เนี่ยเจฟูอุ้มแบบนี้เลยอะ
อ๋อค่ะ
ถ้าเป็นเจฟูจะเป็นไงอะคิดไงอะเขาบอกว่าอุ้มไปให้เพื่อนครับอุ้มเด็กเอ็นไปให้เพื่อนคิดได้ไหม
อืม
พูดไม่ออกเหมือนกัน
ถ้าเป็นคำหน้าอุ้มอะ
ทำไมไม่เดินเองล่ะคะ
ใช่ค่ะไม่มีขา
เจ็บขาเหรอ
เอออยากเรียกเขามาคุยเหมือนกันค่ะว่าไม่มีขาเหรอคะ
พี่สิโต
หรือว่ายังไงหรือว่าคันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่สิโตคุกเข่า
สิงโตนี่เคยผงาดหมดแล้วไอ้เหี้ยวันนี้หมดแล้ว
พี่ลุกขึ้นก่อนพี่ลุกขึ้นก่อน
ทำไมอะคำล่าทำไมอะ
ไม่คือพี่ผมคุกเข่าไม่ใช่ไม่ได้
ต้องอยากไปเป็นแบบนี้ด้วยไหมล่ะ
มาครับ
เจฟูคิดไงคะ
อยู่ข้างพี่หมิวค่ะ
ไม่หรอกเอ้ยเจฟูขอโทษ
ไม่เป็นไรค่ะ
เขาทะเลาะแล้ว
พี่ไม่ได้ว่าให้ใครมาอยู่ข้างแต่ว่า
สิงโตคุกเข่า
เห็นพี่เป็นตัวอะไรอะ
สิงโตคุกเข่า
ใช่ปะ
ฟ้าที่แสนดี
นางฟ้าโง่ๆอ่ะพี่ก็ไม่เป็นนะคะพี่ยอมมาเป็นนางมารายดีกว่าอยากเห็นพี่เป็นนางมารายปะ
แยก
ลูเซียไม่ได้ ป้าไม่มีวันเป็นงั้นหรอกเพราะป้ารักแค่ม้าคนเดียว
หรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก่อนหน้านั้นอ่ะ
ฮะ
เปล่า ไม่เป็นไร ตัวของน้องเอกไปดีแล้ว
ถ้าป๊าป๊าเราใจผมว่าไปนี่แหละครับ
โอ้ ดูเชียป้าไม่เคยถอดใจบ้าบ้าแล้วดูเชียเธอ
ไม่เป็นไร
โอ้ เธอ โอ้ลูก
ถ้าป๊าป๊าเป็นงั้นเดี๋ยวก็หาป๊าป๊าใหม่
โอ้ โอ้ ป้ากลัวแล้วโอ้ ลูเชีย ลูเชียโอ้ชีหายแล้วเธอ ลูกจะปาคอเขาแล้ว ลูเชียใจเย็นก่อนลูเชียลูกเอ้ย
ท่าสวยดีนะลูก
โอ้ นี่ไป
ไม่ทำป๊าป๊าหรอกค่ะ
ค่ะโอ้ป๊าป๊าโตจ้าน่ะ โอ้ยคนน่ากลัวไอ้เหี้ยกู
ป๊าป๊าจำคำนี้ไว้ด้วยครับ
ครับผม
ถ้าป๊าป๊าเราใจผมจะอยู่ฝั่งมาม่า
ถ้าหมามานอกใจล่ะ
ผมก็จะอยู่ฝั่งมาม่าครับ
โอ้
น่ารักจังเลย
โอ้ โอ้
เฮ้ยอุ้มผิดลงไปลงไปลงไป
อ่ะ
ตามตาตามเลยเด้อ
แรง โอ้ยหัวจะปวด น้องเขาเอารู้ที่จริงเจอกันตั้งแต่เมื่อวานนะครับเมื่อวานเหมือนพี่โนเนียเอาให้เบ็ดช่วยกันต่อย แต่น้องเขาเปิดโหมดก๊อตไม่มีใครเอาลง จะตายกันหมด
ชีพอย่างดียศอย่างเท่ไม่ง้อผู้หญิงแบบนี้ทำไม
ค่ะ
รถใครครับสีม่วงใช่ไหม
ใช่ใช่
ผู้หญิงไม่ใช่ของเล่นค่ะมีความรู้สึก เหมือนกันทุกคน
โลครับ
เดี๋ยวแม่งบนแล้วเนี่ย
ครับผม
ใช่
พี่คำลาครับ
ครับผม
แล้วทุกคน
รถใคร
เรา
อ้าวนี่เดี๋ยวนะที่ใครเนี่ย
ข้างเขา
พี่เมฆครับ
อ้าวก็เมฆเหรอ
ไม่ต้องช่วย
โอ้ยเปลี่ยนรูปใหม่แซ่บเหลือเกิน
ฝั่งตรงนั้นตึงมาก
ครับผมแซ่บมากเลย อะไรนะอะไรนะขยอ
ตรงนั้นตึงมากมากเลยครับ
โคตรตือบอเลย
ทำไมนอนแบบนั้น
โคตรตือ
ไปทำให้มันยานหน่อยสิ
ไม่ได้นอนอีก
หนู
มีพี่มีผมมีพี่มีผมจ้ามีพี่มีผมมีพี่มีผม
แบบนั้นนะ
มีพี่มีผมมีพี่มีผม
หมดเลยอะเสือกูแบบลายกูนี่หมดเลยไอ้เหี้ยเล็บกุดหมดเลยไอ้สัส
ครับผมมีพี่มีผม โอ้ยโอ้
ซอครับกระโดดเลยครับ
อะไรหมดเลยครับ รับไม่ได้ใช่ไหมครับ
เปล่าครับรับได้ครับ
โอ้นอนนะลูกนะนอน
จะเลิกก็เลิกครับ
โอ้
นิสัยแบบนี้
ก็เลิกไง
ครับก็เลิก
เออ
ไม่เหมือนเขาเขาเลิกไปนานแล้ว
ถ้าคิดจะมี ก็เลิก
เลิกไปแต่เขาเจอเธอครั้งแรกเลย
อย่าให้มาเห็นใกล้ผู้หญิงคนไหนมาจะสอยให้
เลิกอะไร
ก็นิสัยนี่ไงเขาเลิกไปตั้งแต่เขาเจอเธอครั้งแรกไม่จ้า
ฮะ
ไม่กล้าครับผมเดี๋ยวลูเซียป่าคอ
อย่าเลยชอบโกหกกับเราอะ
อีเอ้า
น้องใช่ไหมทำไม
แล้วเขาโกหกกี่มันล่ะ
ที่สุด
นะอะเดี๋ยวเขา
โกหกบ่อยแต่โกหกไม่เก่งนะโกหกไม่เนียนด้วย
อืม
คิดว่าคู่นี้เขาจะง้อกันสำเร็จไหมอะ
ผมไม่เคยเห็นพี่สีโตคุกเข่าให้ใครเลยผมคิดว่าน่าจะสำเร็จครับผม
คิดว่ารักกันอยู่
ก่อนลูกจะปาดคอบอกลูกหิวก่อนไหม
หมิวไม่อยู่ตรงนี้หรอก
คิดว่าคำรามแบบนี้มาจะกลัวเหรอ
โอ้ย
เอาดิ
โอ้ยสีโท สีโทเจ้าป่า
ไม่ต้องสู้ครับ ถ้าสู้ก็สู้ไปครับตอนเนี้ย
รถเสียงรถเอาเสียงรถ
หวังว่าจะง้อกันสำเร็จเนาะ นิดนึงก็ร้องเหมียวได้แล้วนะ
งั้น
ไม่มีหรอก
มาพี่หมิวมากับผมหน่อยได้ไหม
อุ้ย
มาเป็นหนึ่งมาเป็นหนึ่ง
ครับว่า
คืออย่างนี้นะ
ครับ
คือมีคนส่งรูปมาให้เหรอ
ใช่ครับ
คือเป็นรูปที่พี่สีโตเขา อุ้มผู้หญิงใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
งั้นเขาเราไม่ต้องมาแก้ตัวให้เขาหรอกมาหลายครั้งแล้ว
ครับเข้าใจครับผม
พี่รู้ความรู้สึกพี่มันรู้
ครับ
แต่พี่ก็รักเขาพี่ที่แบบว่า เขาจะเล่นเล่นอะไรอย่างเงี้ยความสุขของเขาเล็กๆน้อยๆพี่ไม่ได้สน
แต่ก็ใจเราเนาะใช่ไหม
ใช่ครับอ่ะ คือแบบว่าพี่ก็ไม่ได้อยากจะรับรู้อะไรพี่เข้ามาอย่างเงี้ย
ครับ
มีคนมาบอกว่า สิงโตไปทำนู่นทำนี่อ่ะแค่นี้พี่ก็รู้สึกนิดหน่อยแหละใช่ปะแต่พี่ก็คิดว่าอ่ะ เขาทำงานแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย พี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรพี่ไม่เคยว่าเขามันคือความสุขของเขา นั่นแหละ แต่พอพี่ไม่เห็นอะไรแบบเนี้ย พี่รับไม่ได้ อ่ะไปคุยได้ไปเล่นได้แต่อันนี้อุ้มกันแบบ
ครับพี่แต่ <coughs> ผมไม่เคยเห็นเขาทุ่มเทให้ใครเท่าพี่มาก่อนนะนี่พูดจริงๆนะตือเอาจริงที่ผมพูดเนี่ย ผมอาจจะดูเหมือนการแก้ตัวให้พี่ชายผมนะแต่ พี่รักเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าพี่รักเขา พี่ต้องเชื่อใจเขาสิ
พี่เชื่อแล้วครับแต่พี่ไม่อยากเห็นอะไรแบบนี้ในเมื่อพี่เห็นอะไรพี่เสียความรู้สึกไปแล้วครับตอนนี้จากรักก็อาจจะกลายเป็นแค่ว่า
ครับ อ่า ไม่พี่แต่
เออ ไม่อะไม่คำเราต้องเข้าใจผู้หญิงด้วย
ครับครับผมเข้าใจครับว่า
ผู้หญิงรักผู้หญิงทุ่มเทให้แต่วันแรกที่คบกันคุยกัน ผู้หญิงทุ่มเท
ครับ
ผู้หญิงยอมทุกอย่าง ยอมจะคุยกับแม้ที่จะคุย10
ครับผม
คน20 คนก็ยอมเลิกคุย
ครับผมแต่
ใช่ มาขอคุยกับน้องก่อน
ครับ
ใช่ครับ พี่รัก สิงโตพี่ของคำล่า มาก
ไม่ได้จีบ
ชอบ ทุกอย่าง เขาน่ารัก
ครับ
เขาเข้ากันกับพี่ได้หลายๆอย่าง
ครับผม
พี่ก็คิดว่าเขาจะโตกว่านี้เขาอารมณ์ร้อนพี่รู้เขา สิ่งที่ไม่ดีพี่รู้
ครับผม
ข้อเสียเขาพี่รู้ทุกอย่าง แต่พี่อยากให้เขา เป็นคนใจเย็นมากกว่านี้ เขาบินมาที่นี่เขาเป็นหัวหน้า ทุกคนหัวหน้าหลายๆคน เขาต้องใจเย็น เขาต้องเป็นผู้ใหญ่มากกว่านี้ ให้คนนับถือ พี่อยากให้เขาเป็นแบบนั้น พี่ไม่อยากให้ใครมองเขาไม่ดีพี่รักเขา
ครับผมเข้าใจครับ
ครับ ไม่ใช่ให้เขาแบบว่าไปต้อผู้หญิง อุ้มเด็กเอ็นไปนู่นไปนี่อย่างนั้นอย่างนี้ ให้ลูกน้องเห็น
ครับผม
ทำงานเขาอาจจะส่วนทำงานแต่ในส่วนที่พี่ไม่เห็นในส่วนที่ลูกน้องเห็นบางอย่างคือลูกน้องทุกคนก็รับรู้ว่าพี่เป็นแฟนเขา เขาต้องให้เกียรติพี่ ในเมื่อเขาจะรับใครสักคนเข้ามาในชีวิตเขาต้องให้เกียรติพี่ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าเป็นคำล่าคำล่าจะทำไหม หรือว่าทำ
ไม่เคยครับ
ครับ นั่นแหละ ถ้าเรารักใครสักคนพร้อมที่จะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตในวันนั้นเราก็พร้อมที่จะตัดทุกอย่างในชีวิตของเราในวันนั้น แล้วก็ พร้อมที่จะยอมรับ ในเขาทุกอย่างที่เป็นเขายอมรับข้อดีข้อเสียของเขาทุกอย่าง แต่สิงโตไม่เคยแคร์ความรู้สึกพี่เลย พาพี่มาที่นี่ พี่ก็ไม่มีใครอยู่แล้ว แล้วเขาก็มาทำแบบเนี้ย นั่นแหละ
ครับเข้าใจครับผม
จะให้พี่คิดยังไง
อืม
พี่ไม่ใช่คนไม่มีเหตุผลขนาดนั้นพี่อาจจะดื้อๆบื้อๆแต่พี่รู้ พี่เข้าใจพี่โตแล้ว พี่ให้โอกาสเขาทุกอย่าง เขาอยากทำอะไรอะทำแต่อย่าให้มันเกินเลยแต่ถ้าเกินเลยไปก็คือเหมือนวันนี้ ไปอุ้มผู้หญิงคนอื่น แล้วพี่พาไปถามผู้ชายคนที่แล้วเขาบอกว่าอุ้มไปให้ผู้ชายคนนั้น พาไปถามผู้ชายคนนั้นแล้วเขาก็ตัดบทพี่ก่อนพี่ที่พี่จะถามว่า เป็นคนบอกให้สิงโตพาอุ้มไปใช่ไหมคะแต่เขาไม่ยอมให้พี่พูดเขาตัดบทตัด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 ต่อหน้าต่อตา คือโลกอ่ะ รู้คนเรามันรู้แค่นี้คนเรามันก็รู้แล้วใช่ปะ
ครับ
คนเรามันอยู่ด้วยกันทุกวันอ่ะ คนเรารักกันอ่ะถ้าคิดจะรักกันอ่ะ ต้องบริสุทธิ์ใจต่อกันดิ
พูดแล้วก็
เราก็ยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อเขาแล้ว
ครับผม
ใช่แต่เขายังทำแบบเนี้ย
ครับ
ใจพี่คิดยังไง
ไปพี่สิงโตมากับผมหน่อย ให้ผู้หญิงเขาอยู่ด้วยกันก่อน
เดี๋ยวกูคุยก่อน
อ้าว
ค่ะ
เฮ้ยเอามึงเอากูไปไหนอะ
มาก่อนนะ
เอาไอ้เหี้ยมึงก็ช่วยคนง่ายเนาะไอ้สัตว์เอ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มีอะไรมึงคุยว่าอะไรมึงคุยว่าอะไรมึงพูดดิ
ไม่ก็เขาก็ระบายให้ผมฟังเลยผมก็ถามเขาเขาก็เชื่อใจแต่สิ่งที่เขาแบบมันเกินจะรับได้ว่าแบบ มันก็แบบเหมือนพี่ถามผมถามนะหลายเคสแล้วใช่ไหมครับผม
เออ
อะไรเลยก็เหมือนก็นิด
ไม่กูหลายเคสแต่เขาไม่เคยได้จับกับจับไม่ได้เขาจับได้เคสนี้แหละไอ้เหี้ยคือไอ้พีโน่แม่งถ่ายรูปกูไอ้เหี้ย
เข้าใจครับผม แต่นั่นเลยกับผู้หญิงอะเนาะ ก็
งั้นเอางี้กูเกมคนเดียวไม่ได้หรอก
เดี๋ยว
มีรูปที่มึงอยู่กับพี่
เดี๋ยว
มีรูปที่มึงอยู่ผู้หญิงอยู่ที่กูเหมือนกัน
แป๊บนึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมก็ผมเนี่ยน้องช่วยพี่น้องพยายาม
ไอ้เหี้ยกูรู้แต่เราโดนต้องโดนด้วยกัน
ไม่พี่
มีพี่มีผม
โอ้
มีมึงมีกู โอเค
พี่เดี๋ยวพี่ว่าแล้วเดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งพี่คือเขา
มีมึงมีกู
พี่เขาไม่เขาโกรธว่าแต่ลูกจะปาดคอผมพี่เดี๋ยวก่อนพี่
มีมึงมีกู
เดี๋ยวก่อน
ยาฮู
เชี่ย
ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยเล่า
ไม่ขอนบนลูกแล้วเดี๋ยวก่อน
ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยเล่า
ก่อน Oh my god
กูโดนมึงก็โดนด้วยคำล่าโอเคป่ะ
อะไร
ไอ้ฟูขอเบอร์หน่อยครับ
อย่ามาทำอะไรแบบนี้
มีพี่มีผมขอเสียงวัยรุ่นหน่อยแล้ว
เบอร์อะไรคะ
ไอ้ปล่อยผมหน่อย
ทำอะไร
ผมไปผมได้ครับ
คำหล้าทำอะไร
ไม่
ฮะ
เบอร์อะไรคะพี่
แล้วทำไมต้องมาพูดแบบนี้ฮะ เรื่องส่วนตัวคือเจฟูพี่ขอโทษ
ลูเซีย
แล้วทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยอ่ะ
ลูเซียใจเย็นก่อนนะลูเซียนะ
ทำไมคนแบบนี้ถามหน่อย
ลูเซียอะไรที่กำลังถืออยู่น่ะก็วางก่อนคือป้าคุยได้ป้าอธิบายได้นะ มันไม่มีอะไรป้าไม่ได้ทำอะไรเลย
ไปอุ้มสาวมาเหรอ
ไม่เคยอู้ขายสักโคครับผมในชีวิตนี้
มีอะไรคะพี่
ไม่มีผมล้อเล่นไม่มี ผมแกล้งเล่นไปกันแหละไม่มีหรอก
โอ้ลูเซียพี่โอ้
ใจเย็นลูกใจเย็น
ไม่จริงๆผมไม่เคยอู้ใครจริงๆจริงๆครับจริงๆนี่พูดเลย
ก็แค่อดีต
อดีตพูดแต่ตอนนี้เลยคุกเข่าต่อตัวนี้เลย มาประเทศนี้ผมไม่เคยอู้ใครนอกจากคุณครับผม
เฮ้ยเขาไปไหนอ่ะ
อ้าว
ลูกจะเชือดคอกูแล้ว ลูกจะเชือดคอกูแล้ว จริงๆครับ เขาก็รักเธอคนเดียวเขาก็บอกตลอด
เราไม่คิดจะห้ามพี่สิงโตหน่อยเหรอคะ
ไม่คือจังหวะนั้นผมห้ามไม่ทันจริงๆครับผมคือ ก็
มีพี่มีผมไม่ทำเป็นเพื่อนพี่เหรอคะ
มีพี่มีผม ป้าไงป้าไงมีพี่มีผม
ไอ้ลูเซียไอ้ลูก โอ้ย ไม่คือ จะ
ป้า ครับ
ครับผม
ผมน้ำยาครับ
ฮะ
ได้ยินปะ
ฮะครับผม ว่าไงนะคะ ครับ
ไอ้ฟูช่วยหาหน่อยดิ
โทรแล้วไม่ติดค่ะ
โอ้ย
คำล่าได้ไปกับสิงโตหรือเปล่าคะ
ก็ถ้าที่ผ่าก็ไปด้วยกันไงกูจะฟูก็เห็นผมไม่ใช่อย่างนั้นนะไอ้เรื่องเดี๋ยวอู้ใครผมไม่เคยอู้ใครเลย อย่าพึ่งไปก่อน
มีอะไรจะบอกคะ
เราเป็นห่วงนายเราขอโทษทุกเรื่องที่เราไปอ่ะมันไม่ใช่ความจริงนายเป็นคนดีมาก
โอ้โห
เราขอโทษนะ
ทำไม
มา
อะไร
ขอเคลียร์ก่อนไปก่อนอย่าพึ่งไปเลยคือตาขึ้นรถนู่น
เราขอโทษนะเรา
ไอ้นี่ก็ปั่นเก่งจะตายอยู่
คน ของใจนายอ่ะทะเลาะกันเราขอโทษ เราได้ข่าวมา
ใครทะเลาะกับใครคะ
เขาไม่หรอไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ค่ะผิดคนแล้วค่ะ
เอ้ยไอหลานทำไมนอนอย่างเงี้ย
ผมปวดหัวลุง
เป็นอะไรปวดหัว
มีคนทะเลาะกันผมไม่ตามแล้วผมปวดหัว
ไม่เป็นไร
ใครอ่ะ
ใช่
น้องชื่ออะไรคะ
ไม่ต้องห่วงนะ
ผมเป็นผู้ชายครับเดี๋ยวมาพูดค้าขากับผมแต่ผมไม่ชอบ
ใช่เป็นเด็กผู้ชาย
เอ้ยชื่ออะไรครับ
มาดแมนแฮนซัม
เอ้ยชื่ออะไร
ผมชื่อลูเซียครับ
ลูเซียครับ
ลูเซียครับผม
ลูกครับ
ลูเซีย
เหมือนหัวหน้าช่องเขาจะเกมอะครับคุณลุง
ใช่หัวหน้าช่างคนนู้น
ไม่เกี่ยวผมซ่อมรถอย่างเดียวปล่อยไปเถอะ ช่วยอะไรไม่ได้หรอกลูเซียสปล่อยเข้าไป
แปลว่าเขาเป็นคนไม่ดีใช่ไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ที่ใจทุกคนลาเจอผมร้องไม่เป็นอะคนลุงเพลงเนี่ย
เป็นคนดีเหมือนคนคนนี้
ให้ป้าร้องให้ฟังดิ
คนนี้คนดีนะเนี่ยคนนี้คนดี
ดูรถถาประตู
ดีเปล่า
ไม่รู้เรื่อง
เราดีเปล่าคะล่ะ
เฮ้ย ไปไหนก็ไปไป
ไปไหน
เชฟไม่มีงานทำไงไปขายข้าวไป
มาหาช่างโชว์
Everything you know is in your mind.